บริษัทแบนเดอร์คอมมีเดียโปรดักชั่นจำกัด บริการนวัตกรรมที่สนับสนุนการปรับเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานที่สร้างสรรค์และเป็นระบบเพื่อเพิ่มคลังความรู้ ช่วยปรับปรุงขีดความสามารถและช่วยประชาสัมพันธ์สร้างตัวคุณร่วมถึงผลิตภัณฑ์บริการและธุรกิจให้เป็นที่รู้จักด้วยความเชื่อมั่นอย่างยั่งยืนผ่านโลกออนไลน์
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวหัวข้อดีๆ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะนำ AI มาใช้ประโยชน์ในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์ โมเดลหรืออวตารหรือตัว Presentation ที่เห็นอยู่นะครับบนหน้าจอตรงนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาจากเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ สามารถที่จะเข้าไปทำการสร้างตัวละครอวตารได้เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยเข้าไปใช้งานแล้วนะครับ สามารถที่จะเลือกตัวอวตารเพื่อนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอ หรือนำมาสร้างเป็นส่วนประกอบในการทำนำเสนอ Presentation นะครับในรูปแบบต่างๆ ซึ่งวันนี้นอกจากตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็อยากจะมาบอกทุกคนว่าด้วยการพัฒนาของค่าย readme.com ที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ ถือว่าถูกพัฒนาขึ้นมาจนสามารถที่จะทำให้เว็บไซต์ธรรมดาธรรมดาในลักษณะนี้เปลี่ยนแปลงรูปแบบได้ ยกตัวอย่างเช่นวิดีโอที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะทำการเชื่อมโยงกับตัว readme.com เพื่อจะทำให้รูปภาพที่นิ่งๆ ตรงนี้ เมื่อเรา scroll เมาส์หรือผู้ใช้งาน scroll เมาส์ลงมา รูปแบบต่างๆ ก็สามารถที่จะ present ตามวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย หรือว่าตามรูปแบบของ Machine Learning ที่เราได้สร้างเป็นแชทเอาไว้ก็ได้ ยังไงมาดูกัน ด้วยคุณสมบัติที่เว็บไซต์ readme.com นะครับได้อธิบายไว้ในเอกสารที่เรียกได้ว่า เราสามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะไปรับ job พัฒนารูปแบบการนำเสนอเนื้อหาได้ ด้วยคุณสมบัติจากการสร้าง Creative ตัววิดีโอแล้ว เรายังจะสามารถที่จะเข้าไปทำให้ AI ชุดนี้ นอกจากการสนทนาในรูปแบบวิดีโอที่เราโยนเทคเข้าไปนะฮะเราสามารถโยนเทคเข้าไปนะครับ ใครที่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน จะรู้เลยว่าเวลาที่เราเอาเทคเข้าไปใส่ในนี้ มันก็สามารถที่จะพูดคุยกับเราได้ในระดับหนึ่งแล้ว
Banricom Media Production Company, Ltd. An innovative service that supports the creative and systematic transformation of the work experience to increase the knowledge base, improve your capabilities, and help publicize and sustainably build yourself, your products, your services, and your organization.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบของการสร้าง AI มันสามารถที่จะทำตัว Present เป็นรูปแบบวิดีโอ โดยการทำการ Connect กับ Production ต่างๆ ในรูปแบบของเสียงหรือข้อความ มีการสอดแทรกนะครับ ในรูปแบบของ AI Presentation ที่ไปร่วมกับตัว PowerPoint ได้ด้วย และที่สำคัญคุณสามารถที่จะทำการสร้าง AI Base AI Base ก็คือรูปแบบการนำเสนอ Real Time ก็ได้ ตอบสนองผ่านทาง Database เทคโนโลยีได้ หรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราเก็บไว้ในรูปแบบของฐานข้อมูล เขามีแหล่งที่ใช้ในการพัฒนา มีศูนย์รวม มีชุมชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ นอกจาก sync ไฟล์ตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็ยังไป sync กับตัว GitHub ด้วยเช่นกัน GitHub ก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็แชร์แลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับนักพัฒนาที่อยากจะพัฒนา บุคคลที่ชอบก็สามารถที่จะเข้าไปทดลองใช้ฟรีได้ 14 วัน บนแพลตฟอร์มนะครับที่มีการอ้างอิง API แล้วก็ขอสาธิตด้วย สามารถที่จะ make video content ด้วยรูปแบบของการคลิก แล้วก็สร้างเนื้อหาขึ้นมา มีการหมุนเวียนนะครับ เชื่อมต่อกับคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงภาษา ซึ่งตัว AI ตัวนี้สามารถรองรับภาษาได้อยู่ประมาณ 100 กว่าภาษา แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยสนทนาได้แบบรวดเร็วนะครับ ด้วยการสร้างตัว resource เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audio รูปแบบของการขยับเครื่องก็จะเปลี่ยนตามไป ตัวที่น่าทึ่งอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือใช้งานในรูปแบบของ Chat GTP ที่เข้ามาช่วยทำให้ตัวเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนั้นตอบสนอง ใครที่มีแชทบอทหรือใครที่มีตัว Machine Learning หรือว่ามีตัวโมเดลรูปแบบของ Timeline ไว้แล้วนะครับ หรือว่าเส้นทางของการตอบโต้ผู้ใช้งานอยู่แล้ว เหมาะมากครับ ลองเอาเข้าไปใส่กับ BI ของ Microsoft ดู คุณก็จะได้ความสัมพันธ์ข้อมูล พูดคุยสนทนาบนกรอบงานของคุณได้ด้วยจะลองดูตัวอย่างครับ ผมโดนแชทเตะออกมาด้วย
Nice to meet you, Critidec.
<laughs>
How can I assist you today? Yes, content marketing can be a great strategy for web development. By creating informative and valuable content related to web development, you can attract potential customers to your website and establish your brand as an authority in the industry. Additionally, content marketing can help improve your website's search engine ranking, which can lead to more traffic and conversions. Would you like me to provide some tips on how to create a successful content marketing strategy for web development? I'm glad to hear that. Can you please specify what you are referring to? Is there something specific that caught your attention? Sorry, even digital humans get tired. This chat is limited to 6 responses. Please start a new chat.
ว้าวเลยใช่ไหมฮะสำหรับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็มาจากตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ studio.d-id.com ก็ถือได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นสำหรับตัวแชทนะฮะสำหรับรูปแบบ Enterprise นี่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะ Live Streaming นะครับก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าการ Live Streaming นั้นจะเป็นถึงระดับไหนขั้นไหนนะครับนอกจากที่เราจะใช้ตัว generative AI แล้วที่เป็น API เชื่อมต่อเนื้อหาเชื่อมต่อเส้นทางของ Machine Learning แล้ว การไลฟ์สนทนาแบบ Enterprise เป็นยังไงนะครับ เป็นการอัปโหลดข้อมูลครับ ตรงนี้ถือได้ว่าเชื่อมต่อได้หลายภาษาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว PowerShell นะครับ ตัว Noob นะครับ ตัว Ruby PHP นะครับ Python โอ้และอื่นๆอีกมากมาย นี่คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักพัฒนานั้นสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ ลองเข้าไปดูครับที่เว็บไซต์ readme.com และที่สำคัญครับ ตัวที่ทำให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะใช้งานอย่างไรมากน้อยแค่ไหนวางแผนให้ดีครับในรูปแบบของ plan แล้วก็ค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นให้ AI มันสร้างจากเนื้อหาให้ดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นการพัฒนาในรูปแบบของวิดีโอหรือว่า Creator Creative แบบนี้อาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินมหาศาลเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้ครับ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ในช่วงเวลานี้ครับ ถ้ายังไงก็ขอให้สนุกกับการใช้ readme.com ขอบคุณครับ สวัสดีครับ